น้อยนิดแต่คนใช้แบบมหาศาลขอแค่คนละบาทคนละบาทเท่านั้นแต่60 ล้านคนใช้เศรษฐีเกิดขึ้นทันทีครับโบนัสการทำธุรกิจเป็นแบบนั้นครับโบนัสข้อนี้นะครับ คุณจะเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณจะเกิดโบนัสข้อนี้ได้คุณต้องมีการแนะนำคนคือพูดง่ายๆคือคุณจะต้อง ผ่านโบนัสข้อที่1คุณต้องมีการแนะนำคนอย่างน้อย1คนให้ได้ คุณถึงจะได้โบนัสข้อนี้โบนัสข้อนี้ก็คือว่าตัวคุณนะครับคุณต้องอย่างน้อยแนะนำคน1คนเป็นชั้นลูกคุณให้ได้คุณแนะนำคุณ A มาคุณแนะนำคุณ A มาคุณจะได้โบนัสข้อที่1เลยคือโบนัสค่าแนะนำถูกไหมแล้วคุณเอาคุณ A ไปวางไว้ในระบบรหัสของคุณคุณก็เตรียมตัวที่จะรับโบนัสข้อที่2เมื่อกี้จากนั้นนะครับคุณ A ของคุณที่คุณแนะนำมาจะกลายเป็นชั้นลูกของคุณครับ นี่ครับคุณแนะนำคุณ A มา1คนคุณ A จะเป็นชั้นลูกทีนี้นะครับคุณ A เขาก็ไปทำธุรกิจเหมือนกับคุณเลยคุณ A ก็จะไปแนะนำคุณ B ซึ่งคุณไม่ได้แนะนำคุณ B คุณไม่ได้แนะนำคุณ B นะคุณแนะนำแค่คุณ A นะคุณ A เป็นชั้นลูกคุณ A ไปแนะนำคุณ B คุณ B จะเป็นชั้นหลานของคุณคุณ B ไปแนะนำคุณ C คุณ C จะเป็นชั้นเหลนของคุณคุณ C ไปแนะนำคุณ D คุณ D จะเป็นชั้นโหลนของคุณคุณ D ไปแนะนำคุณ E คุณ E จะเป็นชั้นลื้อของคุณคุณ E ไปแนะนำคุณ F คุณ F จะเป็นชั้นล่ำของคุณคุณ F ไปแนะนำคุณ G คุณ G จะเป็นชั้นโลดของคุณนะครับแล้วคุณ G ไปแนะนำ เดี๋ยวนะ A B C D E F G H เอาเป็นว่าเป็น8ชั้นแล้วกันนะชั้น คุณแนะนำคุณ A ชั้นลูกลูกแตกหลานหลานแตกเหลนเหลนแตกโหลนโหลนแตกลื้อหรือแตกล่ำล่ำแตกรวยรวยแตกโลดแล้วกันเอาง่ายๆนะครับ8ชั้นนะฮะ8ชั้นนะครับ8ชั้นนี้นะครับของคุณจะกี่คนก็ได้นะครับ8ชั้นนี้ของคุณจะกี่คนก็ได้เช่นยกตัวอย่างนี้เลยดีกว่านะง่ายๆวันนี้คุณไปแนะนำชั้นลูกที่คุณแนะนำเอง10คนเอาง่ายๆเลยคุณไปแนะนำเอง10คนชั้นลูกนะครับคุณ10คนนะชั้นลูกไปแนะนำอีกต่อไปอีก10คนคุณจะมีชั้นหลาน100คน ถ้าชั้นหลานไปแนะนำคนอีก10คนคุณจะมีชั้นเหลน1,000คนถ้าชั้นเหลนนะไปแนะนำคนอีก10คนคุณจะมีชั้นโหลน10,000คนถ้าชั้นโหลนไปแนะนำคนอีก10คนคุณจะมีชั้นลื้อ100,000คนนะครับถ้าชั้นลื้อไปแนะนำอีก10คนคุณจะมีชั้นล่ำอีกล้านล้านคนนะครับถ้าชั้นล่ำไปแนะนำอีก10คนคุณจะมีชั้นรวย10ล้านคนสุดท้ายถ้าชั้นรวยไปแนะนำชั้นอีก10คนคุณจะมีชั้นโลด100ล้านคน ง่ายๆแบบนี้เอาเป็นว่าคุณมีองค์กรสักล้านคนแล้วกันง่ายๆก็แล้วกันเอาแค่6ชั้นพอล้านคนจากการที่คุณแนะนำลูกหลานเหลนโหลนมาเนี่ยคนล้านคนนี้คนล้านคนนี้นะครับเข้าไปใช้บริการในระบบ ITS ในแอป ITS ของเราเนี่ยแหละ ผมบอกแล้วว่าบริการไอแอป ITS มีอะไรบ้าง 1 ซื้อซิม Pro VP 2 สามารถเอาระบบนี้ไปเติมเงินมือถือให้กับใครก็ได้ 3 ระบบนี้นะครับมีพันธมิตรทางธุรกิจเอาสินค้าและบริการร้านค้าเข้ามาจัดจำหน่ายอยู่ในระบบนี้ คนล้านคนของเราเครือข่ายของเราไปใช้บริการเหล่านี้ ซื้อโปร VIP ก็ได้เติมเงินมือถือให้ใครก็ได้ซื้อกินซื้อใช้ใน Shop and Pay ก็ได้ทุกอย่างที่ทำธุรกรรมในแอป ITS จะมีคะแนนให้ทั้งนั้น มีคะแนนให้ทั้งนั้นคุณคิดดูว่าคนล้านคนเนี่ยใช้กี่คะแนนผมไม่รู้แต่คนล้านคนใช้มีคะแนนแน่นอนและคุณคิดว่าคะแนนจากคนล้านคนเนี่ยจะกี่คะแนนจะกี่ RV คะแนนมหาศาลนะครับจะเก็บเอาไว้นะครับแล้วคูณ 10% เป็นโบนัสเข้าบัญชีคุณตอนวันที่15ของเดือนนี่คือโบนัสข้อที่3ที่คุณจะได้โบนัสการทำธุรกรรมครับจากเครือข่ายของคุณ9ตัว8ชั้นรวมทั้งตัวคุณอีก1ชั้นเป็น9ชั้นนะครับโบนัสการทำธุรกรรมนะครับส่วน โบนัสคะแนนตรงนี้จะมีมากแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าเครือข่ายของเรามีมากแค่ไหนไปใช้บริการแล้วเกิดคะแนนเท่าไหร่แต่คะแนนจากคนล้านคนผมบอกได้เลยว่าเยอะ คะแนนถูกล้านคนล้านคนนะครับถูกคูณ 10% มาเป็นโบนัสเข้าบัญชีคุณทุกวันที่15ของเดือนนี่คือโบนัสธุรกรรมครับแต่คุณต้องมียอดส่วนตัวเพื่อจะรับโบนัสข้อนี้ 5 RV ต่อเดือนนะครับนี่คือเงื่อนไขครับนี่คือกติกาครับ 5 RV ต่อเดือนที่จะรับโบนัสข้อที่3โบนัสธุรกรรมง่ายที่สุดคือคุณเอาโทรศัพท์มือถือของคุณที่คุณมีระบบ ITS ไปเติมเงินให้ใครก็ได้3ค่ายค่าย A ค่าย B ค่าย T ผมเนี่ยผมก็เติมเงินให้กับคนที่บ้านให้คุณแม่ผมเนี่ยแหละนะครับ200บาทต่อเดือน เติมเงิน200บาทเติมเงินมือถือให้ใครก็ได้200บาทต่อเดือนนะครับ200บาทต่อเดือนนะครับคนละ100ก็ได้ ให้ครบ200คนละ50ก็ได้ให้ครบ200เพราะว่าหนึ่งการเติมเงิน100บาทนะครับให้ใครก็ได้นะครับคุณจะมีคะแนน 2.5 RV การที่คุณเติมเงินให้ครบ200บาทต่อเดือนคุณจะได้ยอดส่วนตัวทันทีครับ5 RV นะครับนี่คือง่ายที่สุดนะง่ายที่สุดนะครับถ้าคุณมียอดส่วนตัว 5V คุณรับโบนัส 10% จากการทำธุรกรรมไปเลยครับนี่คือโบนัสทั้งหมด3ข้อจบแล้วครับโบนัสค่าแนะนำโบนัสบริหารทีม 20% และโบนัสการทำธุรกรรมคุณจะได้ตรงนี้ไปเลยถ้าคุณมีลิขสิทธิ์และคุณใช้ระบบ Top Up Tourist สร้างเครือข่ายอ่ะสุดท้ายครับโบนัสข้อที่4หรือ3+1โบนัสข้อที่4โบนัส all sale ต่อปีครับ โบนัส all sale ต่อปี 2% โบนัสข้อนี้จะเป็นโบนัสที่ สมาชิก Top Up ทุกคนนะครับตั้งเป้าหมายว่าจะกินโบนัสข้อนี้ให้ได้โบนัส 2% เกิดจากยอดขายของบริษัท Top Up Tourist ทั้งหมด ที่เป็นยอดออกมานะครับแล้วจะคูณ2แบ่งออกมา 2% แบ่งออกมา 2% เป็นโบนัสตอนสิ้นปีให้กับคนที่สามารถรับโบนัส all sale นี้ได้เงื่อนไขโบนัส 2% นะครับข้อนี้นะครับเงื่อนไขคือคุณจะต้องมีคุณสมบัติในการขึ้นตำแหน่งธุรกิจ ในตำแหน่ง Blue Diamond เป็นอย่างน้อย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ โบนัสข้อนี้วัดจากตำแหน่งที่คุณได้เพราะฉะนั้นโบนัส 2% เกิดจากคุณต้องขึ้นตำแหน่ง Blue Diamond นะครับดังนั้นคุณฟังการขึ้นตำแหน่งให้ดีครับ ตำแหน่งธุรกิจที่นี่เราวัดจากรายได้ที่คุณสร้างให้ที่คุณสร้างจาก Top Up Tourist เข้าในกระเป๋าของคุณในบัญชีของคุณ ตำแหน่งนี้เกิดจากรายได้ของคุณที่คุณสร้างให้ตัวเองเป็นโบนัสให้ตัวเอง ฉะนั้นคุณสร้างโบนัสให้ตัวเองได้บริษัทจะมีรางวัลเป็นตำแหน่งให้คุณครับเป็นตำแหน่งเกียรติยศเรานะครับการสร้างโบนัสให้ตัวเองตำแหน่งที่1 Sapphire ครับในเดือนใดเดือนหนึ่งคุณต้องสร้างโบนัสรายได้ให้ตัวเองย้ำให้ตัวเองนะครับไม่ต่ำกว่า 30,000 บาทแต่ไม่ถึง 50,000 บาทคุณจะขึ้นตำแหน่งแรกทันทีเรียกว่า Sapphire นะครับ จากนั้นในเดือนใดเดือนหนึ่งคุณสามารถสร้างโบนัสให้ตัวเองไม่ต่ำกว่า 50,000 บาทแต่ไม่ถึง 100,000 บาทคุณจะขึ้นตำแหน่งที่2เรียกว่า Jade และในเดือนใดเดือนหนึ่งนะครับถ้าคุณสามารถสร้างโบนัสให้ตัวเองไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทได้คุณจะขึ้นตำแหน่ง Ruby จากนั้นนะครับถ้าคุณสามารถสร้างในเดือนใดเดือนหนึ่งเนี่ยในเดือนนี้คุณสามารถสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทขึ้น Ruby ได้คุณทำต่อไปครับในต่อให้คุณทำรายได้ไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทติดกันอีก3เดือนเลย3เดือนเลย3เดือนติดเลยนะครับคุณจะขึ้นตำแหน่ง Pearl จากนั้นนะครับถ้าคุณทำรายได้ไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทบวกไปอีก3เดือนเป็น6เดือนนะครับพูดง่ายๆคือถ้าคุณทำรายได้ไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท6เดือนติดคุณจะขึ้นตำแหน่ง Emerald เอาละครับถ้าคุณขึ้น Emerald ได้ให้รู้ไว้เลยครับว่าตอนนี้คุณมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท6เดือนติด คุณขึ้น Emerald แล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวจะกิน 2% แล้วนะ ขึ้น Emerald ได้เพราะฉะนั้นนะครับ 100,000 บาทนะครับ6เดือนติดที่คุณทำได้นะครับ คุณจะมีกี่รหัสก็ได้เอามารวมให้หมดเลยถ้าคุณมีกระเป๋าเงิน15กระเป๋าทุกกระเป๋าเงินที่คุณสร้างได้15รหัส XL เนี่ยเอามารวมให้ได้ไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท6เดือนติดคุณขึ้น Emerald ทันทีนะครับนะครับเพราะฉะนั้นพอขึ้น Emerald แล้วทีนี้แหละครับ คุณจะต้อง มาดูว่า ทีมของคุณที่คุณแนะนำมาเองซ้ายและขวาอย่างน้อยฝั่งละคนเนี่ยฝั่งละคนนะ คุณ A ที่คุณแนะนำมาทางซ้ายคุณ B ที่คุณแนะนำมาทางขวาถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้องลงมาสนับสนุนคุณ A และคุณ B ทางซ้ายทางขวาให้มีรายได้ 100,000 บาทไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท6เดือนติดเหมือนคุณ คุณต้องสนับสนุนเขาให้เกิดรายได้ไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท6เดือนติดคุณพูดง่ายๆคือให้คุณ A ที่คุณแนะนำมาทางซ้ายขึ้น Emerald ให้คุณ B ที่คุณแนะนำมาทางขวาขึ้น Emerald เมื่อคุณสามารถทำให้คุณ A และคุณ B เป็น Emerald ได้เหมือนคุณคุณจะขึ้นตำแหน่ง Blue Diamond ทันทีครับถ้าคุณขึ้นตำแหน่ง Blue Diamond คุณจะกิน All Sale 2% จากบริษัท Top Up Tourist ทันทีครับแล้ววันนี้ Blue Diamond คนแรกนะครับเกิดขึ้นแล้วครับคือนะครับพี่จัมโบ้นะครับพี่จัมโบ้ของเรานะครับ นะฮะเป็น Blue Diamond กิน 2% แล้วนะครับผมรู้เลยว่าสิ้นปีนี้ นะครับโบนัส all sale 2% ไม่ต่ำกว่าอิบอานนะฮะเนี่ยไปเอาเองนะอิบอาน10 ล้านนะผมว่ามีแน่ๆนะครับมีแน่ๆนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือโบนัส 2% ถ้าคุณอยากจะได้ คุณต้องไม่พลาดเหมือนผมนี่เอาตัวเองมาบรรยายเอามาประจานเลยถ้าคุณอยากจะได้คุณต้องไม่พลาดเหมือนผมการตัดสินใจลงแพ็กเกจมีส่วนสำคัญที่คุณจะขึ้นตำแหน่งนี้ได้เร็วหรือช้า นะครับ เพราะคุณต้องสร้างรายได้ให้ตัวเองไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท6 เดือนติดถ้าคุณมี1รหัสคุณคิดว่าคุณจะใช้1รหัสของคุณเนี่ยทำรายได้เดือนละแสนได้มากน้อยแค่ไหนคุณคิดเอาเองถ้าคุณมี3รหัสผมมี3รหัสผมพูดตรงๆเลยเพราะตอนนั้นผมไม่รู้แต่ผมไม่รู้ไงแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะฮะก็3รหัสก็ได้3รหัสก็ขึ้นได้นะฮะแต่ใช้พลังภายในหน่อยเยอะหน่อย เงิน3กระเป๋าเนี่ยต้องทำรายได้ให้ได้ 100,000 บาท6 เดือนติดให้ได้แต่ถ้าคุณมี L คุณก็ยังมีโอกาสที่จะทำราย7รหัสเนี่ยมันทำรายได้ 100,000 บาทได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าคุณมี XL 15 รหัสเนี่ยถ้าคุณต้องการโบนัส 2% เนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะแตะได้ง่ายกว่าเพื่อนเลยเพราะมันคุณสามารถสร้างรายได้ถึง16กระเป๋าไง15กระเป๋าขอโทษที15กระเป๋าไงเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณจะกิน 2% จากบริษัทท็อปธุรกิจนะครับถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะครับลิขสิทธิ์ที่คุณควรครอบครองเป็น XL ได้เลยนะครับถ้าคุณต้องการ 2% ตรงนี้ให้ไวนะแล้วคุณต้องช่วย A กับ B ของคุณเนี่ยนะครับให้ได้ 100,000 บาท6 เดือนติดเพราะฉะนั้นนะ A กับ B ที่เราแนะนำมานะครับช่วยบอกเขาหน่อยช่วยเป็น XL หน่อยช่วยเป็น XL หน่อยเพราะถ้าคุณ A เป็น XL คุณ B เป็นมีแพ็กเกจ XL คุณ A กับคุณ B ก็มีโอกาสจะสร้างตัวเองให้มีรายได้ 100,000 บาท6 เดือนติดเป็น Emerald ไม่ยากและคุณ A กับคุณ B ก็มีโอกาสกิน 2% จาก Blue Diamond ไม่ยากดังนั้นนะครับวันนี้การตัดสินใจคือสิ่งสำคัญนะครับเรื่องราวทั้งหมดของท็อปทริปผมถือว่าผมคุยได้จบแล้วนะครับวันนี้ลายแทงเศรษฐีตรงนี้ที่ ผมพูดอยู่ในแผ่นพับโบรชัวร์ของบริษัทคุณสามารถเอาโบรชัวร์บริษัทไปศึกษาและเอาไปนำเสนอได้เลยนะครับสุดท้ายขอฝากไว้ครับว่าเส้นทางเศรษฐีมี2หัวใจกัน1นิสัยหัวใจของเศรษฐีมีลิขสิทธิ์และมีระบบนิสัยของเศรษฐีคือการตัดสินใจที่เฉียบคมและฉับไววันนี้ท็อปอัพธุรกิจเปิดโอกาสให้คุณมาซื้อ หัวใจของเศรษฐีในเรื่องแบบของแพ็กเกจธุรกิจลิขสิทธิ์ของคุณแล้วคุณตัดสินใจซื้อนะครับแล้ววันนี้ท็อปธุรกิจเปิดหัวใจเศรษฐีเรื่องของระบบอนุญาตอยู่แล้วครับให้คุณเอาระบบ ITS ไปสร้างให้เกิดประโยชน์ให้เกิดรายได้นะครับสุดท้ายครับเหลือแค่หนึ่งนิสัยครับวันนี้เศรษฐีทุกคนมีนิสัยตัดสินใจที่เฉียบขาดและฉับไวถ้าวันนี้คุณมี2หัวใจกันหนึ่งนิสัยเศรษฐีวันนี้คุณคือเศรษฐีคนต่อไปครับขอบคุณมากครับคืนไมค์ให้กับโค้ชออน MC ครับ
ขอบคุณค่ะนะคะ